ไปไขว้หลังปุ๊บ มือขวา
เฮ้ย
เฮ้ยผู้ชายมันทำไม่ได้แล้วผู้หญิงทำได้
เหรอไม่เชื่ออย่างว่าต้องลองดู
เออ เทแป้งลงไปให้หมดใครล้มคืนหน้าเจอเต็มเต็มแล้ว เขาให้นั่งให้นั่งคุกเข่าแบบนี้
แบบนี้ เออ
ยกมือขึ้นมาสองข้างแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้
มาเลย
เอายกมือขึ้นซ้ายกันก่อนไปไขว้หลังปุ๊บมือ
เออ
มือขวา เอ้า ทำไมอ่ะ กูว่าท่านเนี่ยเริ่มอยู่
โอ้เมื่อกี้ซ้อมนะครับทุกคนซ้อมไม่เฉย
เฮ้ยมันเป็นจริงๆเหรอวะที่ผู้ชายเขาทำไม่ได้แล้วผู้หญิงทำได้
เมื่อกี้ซ้อมไม่เฉยซ้อมไม่เฉย
เออ
มาเอาจริงแล้วยังไงนะ
เอามือลงแบบนี้
เออ
มือซ้ายไขว้หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มือขวาไขว้หนึ่งสองสาม กูทำท่ากูทำท่า
ว้ามันต้องโตอยู่ไหม
เอ้า
อีหลีทำไมตรงตัวไม่อยู่วะมันพยายามเอ็นลงไปไหมเอาใหม่ดิ
ไม่รู้ ก็เห็นเขาบอกว่าผู้ชายทำไม่ได้ผู้หญิงทำได้หรือว่าทำทาลมวะเนี่ยอยากเล่นแป้งก็ว่าโลดเนี่ย
อยากพูดเลยอยากเล่นแป้งนู่นนี่โว้ไปทั่วเลยอะเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
หน้าขาวเอาขาวนอน
มันจริงเหรอวะ
เอามือตั้งลงแบบนี้ก่อน
เฮ้ยเขาว่ามันต้องเปลี่ยนข้างนะผมว่าผมว่าเอาจริงทางนี้มันอาจจะหลุดลงไป
เอามือลงไปก่อนนะครับเอามือเสร็จแล้วเราขึ้น
สอง
เอามือขึ้นพร้อมกันหนึ่งสองสาม
โอ้ยเดี๋ยวมึงออกมาอยู่ เตียงเงี้ยป่ะมึงอ่ะ
ไปเปิดกล้องมึงก็เห็นดูเห
เอามันคือมาลงว่ะเต็งโอ้ยเต็งมันย่อขึ้นจังซี่เนาะจังซี่ก็นั่งได้ตัวเขาย่อขึ้นไงนี่
เอาไหมเอาไหมเอาสันเอา
บ่แม่นมานั่งยุ่งซี่เนาะมันก็สิลงจังไหนเนาะจังซี่เนาะไปย่อแล้วก็หนีไว้ตัวบ้าตัวบ้าตัว
เออ
ไป
เดี๋ยวไปใส่หลายหลายเอามือลงก่อนนะครับ
ล่มแท้ดอกนี่
มือลงเสร็จแล้ว
ย่อย่อจังซี่ก็ต้องย่อข้างหน้าตัว
อืมฮะหนึ่งอันหยอดแล้วนี่
นะ
สองสาม
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
สภาพ
เจ๊กูก็ทำเหมือนเดิมเลยนี่
เลย
นี่เด็
เอาก็ย่อไหม
นี่ได้ย่อ ที่แรกติดแบบนี้มันเลยย่อแบบนี้ เปลี่ยนกี่รอบมันก็เหมือนเดิมแหละเมื่อกี้เต็มบอกว่าเขาไม่ย่อเขาย่อแล้วนี่
ใส่ไป เอาเต็งลองทำคนเดียวดูดิ เต็งดูลักษณะดูลักษณะโอ้เต็งเอาไปไกลเนาะมันก็บลงมาเลยต้องให้ย่อประมาณนี้นี่เอ็นหลังแอนลงไปนี่เอาหนาใกล้ๆนี่ขึ้นแบบปั๊บเห็นไหม
นี่มันบอ ขาเนี่ยก็ตั้งขึ้นยอแบบนี้
เออขึ้นปั๊บแบบนั้นนะขึ้นแบบปุ๊บสองมือไหมสองมือพร้อมกันเห็นไหม
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์
มึงมันขี้แพ้
เอาเอาทำพร้อมกันนะทำพร้อมกันทำพร้อมกันอยากให้เพื่อนเฉยๆแหละเมื่อกี้ เอามามามาเอออันนี้ใช่ไหม
ขึ้นพร้อมกันใช่ไหม
ใจขึ้นมากับหนึ่งสองสาม
สองสาม มาแล้วแม่นปะ